โอ้สตองวิน แปดโมงกับสี่สิบสามนาทีที่สวนสัตว์เขาเขาเขาเขียวนะผมมาเจอคนนี้คนนี้ดีไอดอลคนหนึ่งเลยนะ
ไอ้เด้าอะ
เอาดีขนาดเฮ้ยเอาดอลไอดอล
ไปต่อไปพี่ก็ทำงานแล้ว
ไปที่ลาวเนี่ยเขาไปทำบุญแล้วก็ได้เชือก
เชือกเออไปตัดไอ้นี่มาตัด
ที่เชือกเชือก เชือกยอดฉัตรใช่ไหม
ไอ้เชือกที่ใช้ชักฉัด
ที่ดึงยอดฉัตร ชักชัดยอดฉัตรขึ้นไป
เออแล้วก็เลยแบ่งให้หน่อยนึง
ไปติดตั้งที่
เอาไปเขาบอกเอาไป
ที่พระอุโบสถ
เอาไป
นะ
เขาบอกเอาไปอะไรนะทำมาค้าขึ้นอะไรก็ไม่รู้คนลาว
นะ โอ้ยครับผมครับผม
อันนี้คนทางนู้นนะ
อ่า
เพราะว่าเมืองเขามันนี่นี่อยู่ไง
ครับผมครับผมครับผมโอ้ดีใจดีใจ
โอเคแล้วโอเคแล้วไปแล้วเจอเจอเจอตัวจริงเสียงจริงแล้วไม่ต้องคุยเยอะแล้ว
นะ อ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห นี่ผมให้ฉายาว่าดีไอดอลของผมคนหนึ่งฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องคุยเยอะแล้ว
ลุงอ้วนเอาดีโอ้ลุงอ้วนเอลดี
เอเอวไม่ค่อยดีหรอกแต่พออาศัยลิ้นพอได้อยู่
โอ้โห อ้วนเอ็ดเวิร์กเลยโอ้โห
ไปต่อไปพี่
ลิ้นดีลิ้นดี
น้ำไม่
ก็ทำงานแล้ว
น้ำไม่แตกแจกวีโก้บอกไปแล้ว
ไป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 พี่ก็ทำงานแล้วไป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 
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวมาเชียร์เดี๋ยวมาเชียร์
ไปดูไปแตงโมไปแตงโมนะ
อ่าไปไปไป